Zombie Apocalypse.
โอ้สวัสดีนะครับพี่น้องฮะอยู่กับแจ๊กกี้พรมสอนนะครับ บ่าวเหนือชีวิตติดบ้านนาอีกครั้งนะฮะทุกคน ไปวันนี้เราพาไปเที่ยวนะครับ คาเฟ่ปูลิงนะ
นี่ไงแลนด์มาร์กไหม
ไปดูเลยนะครับ ไปดูกันไปเป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งนะครับ ของจังหวัดพะเยานะครับนี่ไหนเราก็มาเที่ยว พะเยาแล้วเราก็ต้องเที่ยวให้ทั่วไปเลยแล้วกันนะครับไป
นี่เป็นของภูกำยาว
ไปเลยไปเลยเว้ยอยู่ที่อำเภอภูกามยาวนะครับ ไปครับ นี
เข้าไปเที่ยง่เนี้ย
ทางเข้าทางเข้าทางเข้า ทางเข้าจะเป็นอย่างนี้นะฮะ โอกับลิงนะฮะ ไปครับไปครับ
เฮ้ย หนึ่งสองสาม
เราถึงแล้วนะครับ จะเป็นยังไงนั้นนะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ โอเคนะฮะถึงลานจอดรถนะครับเราก็เดินนะครับเดินไปกันครับ โอ้นะฮะบรรยากาศเข้ามานะครับนี่อ่ะ เราจะเห็นลิง ลิงมันกำลังทำอะไรครับ
จุดคัดกรอง
ว้าวเราเห็นลิงเล่นกับปูอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันไปไปไป
เรา คุณหมา
เราไปเล่นกับลิงกับปูก่อนนะ แล้วเราก็สแกนก่อนครับ ถามนะเคยเคยมาหรือยังครับ เคยมาเที่ยวยังครับ
ครั้งแรกค่ะ
โอ้ครั้งแรกนะครับ โอ้มีร้านขายของด้วยนะครับผม
กล้วยเผือกมันกระบองทอด
อืมนี่เป็นกล้วยเผือกมันกระบองทอดนะครับ หมูจุ่มหมูจุ่มด้วยนะครับหมูจุ่ม
พักอย่างนี้ในก้อน นี่อย่างอ่ะ
อืมอันนี้มีขายถึงวันไหมครับเนี่ย
เจ้ามีทุกวัน
อืมมีสินค้าแล้วครับ เอฟ ซี
อันนี้คืออะไรอย่างอ่ะ ว่าอย่างเงี้ย
อืมนี่เขาเรียกว่าอะไรครับเนี่ย
มีด้ามรับอ่ะ
แม่อันนี้เป็นห้องว่าไออย่างเจ้าเนี่ย
ไหนเจ้า
เนี่ย
บัตเตอร์นัทเจ้าฟักทองเนี่ยเจ้า
อ๋อ butternut
เจ้า
โอ้ butternut นะครับ เคยเห็นไหมครับทุกคนเคยเห็นไหมอ๋อ นี่น่าจะเป็นอะโวคาโดนะ
อะโวคาโด
เจ้าอะโวคาโดเจ้า
สีสวยๆ ไปให้เราเดินไป นี่จะเป็นซุ้มนะฮะ ซุ้ม ไปไปเรื่อยๆครับ
มีแนะนำ
อืม
เครื่องบินไทยกุ้ง
นี่ฮะ มีเมนูแนะนำด้วยนะครับ
เลมอนพีชโซดาแน่นอนเลยนะเนี่ย
อืม เมนูหลากหลายนะครับ บรรยากาศวันนี้ไม่ร้อนมากเท่าไหร่นะ ไป เราเอาอะไรดีฮะ ชาเขียวมัทฉาไหมครับ
เอสเปรสโซ่สับปะรดชามะนาวโซดา
มีอันได้นะแล้วก็หมูครับ คือเปิดเวลาเขาสั่งอ้ายไปหู้แล้วมันจะมีอันโต๊ะอะ
อ่า
เอา เอาอย่าง
เดี๋ยวดูกัน
อันนี้เราเอาเป็นเอสเปรสโซ่นะครับ เอฟ ซี ทุกคน มา เดี๋ยวพาไปเดินเล่นครับ
เราก็มาเอากระดาษ
เราสั่งเสร็จแล้วก็จะได้ตัวนี้นะครับ ไปให้เราไปเดินเล่นกันก่อนแล้วกัน อืม เฮ้ย มีหมาด้วยนะ หมา เมื่อกี้คุณสั่งอะไรไปครับ สั่งอะไรไปครับเมื่อกี้นี้
ชาพีช
ชาพีชครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะถีบคุณลงด้านล่างได้ไหมครับ
<laughs>
ได้ไหมครับ ขอทีหนึ่งได้ไหมฮะ
คนละทีได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับผม
อืมอุ้ยมีตั้งแต่ไว้ตัวโซนซี
โอ้โหร้อนร้อน
มีกี่โซนอ่ะ
โอ้ มีหลายโซนนะครับ นี่จะเป็นหมานะครับ หมา ก็เป็นต้นกระบองเพชรนะครับ ตรงกลางนั้นเป็นนา มีน้ำมีเรือให้พายด้วยนะฮะ
รออยู่ที่ขึ้นได้
ไป เดี๋ยวเราน่าจะเดินไม่ไหวนะครับ
เดี๋ยว
มีที่เดินเยอะแยะนะครับ ดูนะครับ ทุกคนอะ ดูเอา
ไปแล้วเดี๋ยวห้อง ยุ่งไปต่อไปแล้ว
ไปให้เราเดินกลับนะฮะ นี่คือบรรยากาศนะครับ มันรู้สึกแดดก็จะเยอะนิดนึง แต่บรรยากาศก็ดีนะฮะ ก็มีพนักงานนะครับ บริการอยู่นะครับ เดินไปเรื่อยๆนะฮะ ไปครับไป ร้อนนะครับ มันฮ้อนแต้ๆนะครับ ก็อย่างว่านะฮะ
โอ้ยที่เขาไปนั่งขั้นหรอ
บ่าวเหนือบ้านนา ก็พามาตระเวนเที่ยวที่จังหวัดพะเยานะฮะ เดี๋ยวเชียงใหม่เชียงรายเราค่อยว่ากันเนาะ
เราคงติดตามเนาะ
นั่งแค่รอ อีกสักระยะหนึ่งนะครับ เต็มที่เลยนะครับเข้ามาที่ร้านแล้วนะครับ ขอนั่งพักกันก่อน เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปชิมกันว่ากาแฟที่นี่จะอร่อยแค่ไหน
ต้องเรียกเรา
นี่ฮะ นี่นะครับมาแล้วนะ จี พี เอส เรามาแล้วนะครับ โอ้ วันที่นี่เปิดเปิดได้นานหรือยังครับเนี่ย
อ่าประมาณ เปิดตั้งแต่ต้นปีอะเจ้า
โอ้เปิดแต่ต้นปีแล้วนะครับ
แต่นี่ก็ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการเตือเจ้า
อืมฮะทุกคนครับดูดูนี่เท่าไหร่นะครับ
ร้อยสิบห้าบาทเจ้า
ร้อยสิบห้าบาท เดี๋ยวมาให้อีกสิบห้าบาทนะครับ
เจ้า
เอาไปทันจะได้แล้ว
อืมเรียบร้อยฮะเรียบร้อย
เอ้ยเดี๋ยวก่อนถ้าเป็นพรีเซนเตอร์ให้คุณลิงก่อน ตะกี้มันฟังยัง
อืมโอเครสชาติดีครับ
แฮปปี้โปลิง มันนั่งกันจะไปเลยกัน
โอเคนะครับทุกคนเป็นไงบ้างครับกับบรรยากาศวันนี้ครับ อืม
อ่า
ก็เราได้กาแฟแล้วกันนะครับ เพราะเรายังไม่หิวข้าวนะครับ บรรยากาศสวยงามอย่างนี้แหละนะครับ ฝาก เอฟ ซี นะครับบ่าวเหนือชีวิตติดบ้านนาทุกคนนะครับ ก็ใครอยากมา ก็มาได้นะครับผมนะ บ๊ายบายครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม มีแถมนิดนึง <laughs> สิ้นบ่เน่านอนบ่จี คำบ่มีเขาบ่ว่า